รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้
ผู้ในวันแถลงข่าวของงานกาชาดว่าเงินจากก็อำเภอละ1ทุน ถ้าปีหน้ามีโอกาสษา 81 พรรษาในวันนี้นะคะ พรรษา โดยการสนับสนุน เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาจึงได้ร่วมศึกษาและมัธยมศึกษาจำนวน 200 ทุน 16 ทุน ทุนละ 1 อำเภอละ 1 ส่งของการจัดงานในวันนี้ก็ เงินรายได้ ถ้าอำเภอนั้นไม่มีสาขาขาดส่วนอำเภอที่เหลือก็จะได้มอบให้ท่านนายอำเภอได้ไปมอบทุนการศึกษาในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาอำเภอเป็นที่สิ้นสุดโดยยึดหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ
ลูกหลานนักเรียนนักศึกษาตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่ครับกรุณายืนขึ้นหน่อยครับ ยืนนะแม่ลูกหลานหันไปดูข้างหลังนะเนี่ยคุณแม่คุณป้าคุณอาคุณยายนะครับชาติอยู่สองทางทางที่หนึ่งก็คือจำหน่าย
ค่ะจำนวน 40 ทุนผ่านไปนะคะสำหรับท่านผู้มีเกียรติชุดแรกนะคะต้องกราบขอบคุณไว้ด้วยนะคะ นะคะทุนละ 10,000 บาทนะคะสำหรับน้องๆที่ไม่ได้มารับทุนในวันนี้นะคะ
ชุดที่2นะคะเด็กหญิงเสาวรสเผาประวานิชเด็กหญิงกนกวรรณสุวรรณโร
หญิงวันวิสามณีรักษ์เด็กชายกัสมาอุดมรัตน์และเด็กชายรัชชา
สำหรับ คนยากคนจนคนด้อยโอกาส
ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เด็กชายณัชนนท์พันละไม้และนางสาวทิวาพรสังมันค่ะ
ชุดต่อไปนะคะเป็นน้องเยาว
ชายอดิศรจินดารัตน์นางสาวนันทินุชแก้วมณีนาง